กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย
อันนี้
มือนี่เบรกเรื่องตัวเลขมาอยู่ที่ศูนย์พระเครื่อง
ข้างใน นะฮะ
ศูนย์พระเครื่องจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ
แล้วก็แบบนี้ เราต้องโชว์ความสวยงามหรือเราจะโชว์
เด้อค่ะศูนย์พระเครื่องจังหวัดอุดรธานี
อันนั้นได้ก่อน
ศูนย์พระเครื่องจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะ
จะมีตัวอย่างตัวนี้นะฮะ
ร้านนี้ชื่อร้าน843 อมูเลท843 อมูเลทเด้อค่ะพี่น้อง เป็นร้านเฮียต่อย
ใสแบบนี้คืองานมันจะออกมาใสแบบนี้ แต่งานออกมาสี
เด้อค่ะ เป็นร้านเฮียต่อยค่ะ ใครสนใจพระเครื่องติดต่อ
ใส่ธรรมดาแค่หัวเดียว
เฮียต่อยได้เลยนะคะ
ถ้าแบบนี้ก็ไม่มีประมาณ
เบอร์โทรนี่แหละชัดไหม ต่อยอุดรนี่เด้อค่ะ เบอร์โทรเพิ่นเด้อค่ะ รับ ฝากพระเช่าพระเด้อค่ะเฮียต้อย มีบริการครบวงจรสนใจพระเครื่องตัวไหนก็ สั่งจองได้ เฮียต้อยบริการส่งถึงที่เลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าทำเรายังจะถูกแทนก็จะอยู่ประมาณ
สนใจพระเครื่องรุ่นไหนติดต่อเฮียต้อยได้นะคะ เฮียต้อยมีบริการส่ง
เรามาทำได้ ช่างเขาก็เอาออกแล้วก็ทำใหม่ แค่นั้นเอง
สนใจเช่าหรือฝาก
ครับ ธรรมดาเนาะ
พระเครื่อง ได้เลยค่ะร้านเฮียต้อย ต้อยอมูเลต843เด้อค่ะ
ปู่ให้
843 ใครจะเอาไปเป็นตัวเลขโชคลาภก็ไม่ขัดข้องนะคะ
แต่ว่าหลวงปู่ท่านอธิษฐานให้เรียบร้อยแล้วแหละแต่ถ้าถามว่าเป็นหลวงปู่โต๊ะเก๊ไหมแท้ไหมนิยมไหมนี่จะไม่คำตอบ
นู่นค่ะเฮียต้อยกำลังบริการลูกค้าอยู่ด้านนู้นนะคะ
อันนี้ด้วยความที่ว่าได้มาจากพระ
สวัสดีค่ะ
ท่าน
สวัสดีครับ
ช่องยายน้อยพารวยนะคะ
ก็
ครับ
มาทำอะไรที่นี่คะ
คาถา
อ๋อมา
วัตถุมงคลให้เราอ่ะ
ดูพระเครื่องเนี่ยครับมาทำธุระ
มาดูพระเครื่องเหรอคะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้บอกเนี่ยหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ
พระเครื่องร้านนี้เป็นไงคะ
แล้วคนก็ดูก็จะมองว่า
โอ้ดีครับ
ดีใช่ไหมคะ
ครับสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเนาะคะ
หลวงปู่โต๊ะแท้ๆเนี่ย
เฮียต๋อยจะมีตำแหน่งอะไรกับศูนย์พระเครื่องไหมคะ
อันนี้ผมไม่ทราบนะครับนี่ต้องถามเจ้าตัวเขาเอง
เอาเหรอไปถามแกวเองเนาะ
ครับ
เข้าใจที่ผมพูดไหม
นะ
คือวงการพระเครื่องเนี่ย อย่างหลวงพ่ออย่างเงี้ย
เราก็จะอยู่ในมาตรการของการป้
ผมอยากว่ามันมีเก๊มันจะมีพระเก๊พระแท้ไอ้พระเก๊นี่เราก็ไปดูเอา
องกันโควิดนะคะก็คือทุกคนจะต้องสวมแมส
พระเก๊นี่เวลาเก๊มันทำเก๊พระดังมันไม่ได้ทำเก๊พระโนเนม
เฮียต๋อยก็สวมแมสเหมือนกันค่ะ ศูนย์พระเครื่องของเฮียต๋อยเด้อค่ะ
นึกออกไหมถ้าเป็นหลวงปู่โนเนมอยู่ในป่าอยู่ในหลืบเนี่ยไม่มีใครรู้จักไม่มีใครทำพระท่านเก๊หรอก
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง
ถึงท่านจะทำของทำเหรียญทำอะไรมาท่านไม่ดังท่านไม่ได้
อยู่จังหวัดอุดรธานีเด้อ
popular เหรียญไม่มีราคา
เพิ่นเอิ้นตลาดโพสี
ไม่มีใครทำปลอมแต่เวลาเขาทำปลอมเนี่ยเขาจะทำปลอมเกจิดังๆ
ตลาดโพสีเด้อค่ะ
จะเป็นนอหลวงปู่โต๊ะ
ร้านเฮียต๋อย
หลวงปู่ขาวหลวงปู่แหวนหลวงปู่ฝั้น
อมูเลต 843
เนี่ยพระดังๆที่แพงๆเป็นล้าน
เพิ่นสิมีลูกน้องสาวสวยคอยบริการลูกน้องสาวสวยเพิ่นจักไปไสบุมื้อนี้
เขาไม่เคยทำปลอม
มาเช็คได้ใช่ไหมคะ
ได้ผมมาให้ดูให้ได้แต่ทำต้องทำใจอย่างอันเนี้ย
สงสัยพักเที่ยง
ถ้าถามผมตรงผมก็จะบอกให้ฟัง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เฮียต๋อยกำลังบริการลูกค้าอยู่มุมนู้นเด้อค่ะพี่น้อง
ถ้าเกิดว่าถ้าน้องจะเข้าบอกเฮ้ยหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ
อ๋อ
พี่จะมีอันอื่นที่แนะนำแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าหลวงปู่ที่เราไปทำบุญมาแล้วเขาให้มาเราก็
ค่ะ ค่ะ
พกเราก็ใช้เลย
ค่ะ
เวลา
อันที่แนะนำอันที่แนะนำคือพอดีน้อง
ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะแท้แต่มันจะเป็นมหาเสน่ห์องค์ขนาดนี้
อืม
แต่มันเหมาะสำหรับผู้หญิงราคาไม่สูงราคาอยู่ประมาณ 2,500
อืม
น่าจะอยู่ที่นี้ เพราะว่า อยู่ที่เนี่ยไม่รู้อาจจะมีคนสอบถาม
นี่ค่ะพระเครื่องร้านเฮียต๋อยเด้อค่ะมีทุกรุ่น
ร้านหลวงไผ่บ้าง ร้านหลวงไผ่ว่าไง
ไม่รู้อ่ะหนูขับมาแล้วหนูก็
สนใจก็ติดต่อมาได้เลยเด้อติดต่อเฮียต๋อยโดยตรงเลยเด้อค่ะ
ร้านอยู่นี่ก็เดี๋ยวผม ก็เลย เข้าไป
ยิ่งมาเจอหลวงพ่อเจอก็
ครับ
นะ
โอ้ยผมสายตรงหลวงพ่อเจริญถ้าไปกราบท่านอ่ะ
นี่เด้อค่ะเฮียต๋อย
กระซิบ ท่านไปเลย บอกว่า พี่ต่อยบอกให้มาของดีหลวงพ่อมีขอของดีหลวงพ่อหน่อย
ไปไป
นี่ล่าสุดนี่อาทิตย์ที่แล้วผมก็เพิ่งเอาเหรียญชนะโจรที่ผมสร้างนี่ถวายหลวงพ่อไป1,000อ่ะแจกถวายท่าน500เหรียญแล้วก็แจกวัดสาขาแจกรอบๆวัด500เหรียญนี่ผมเป็นคนสร้าง
ไป
เหรียญชนะโจร
อ๋อ
ที่ผมจะให้ดู
เราก็รู้จักท่าน จากพี่โก้ค่ะ
อ๋อ
ท่านนายก
โก้บอกให้มาดิ
ไม่ค่ะมาเองทำมาเองแต่ความหมายคือ
เพราะว่าโก้ก็ให้น้องทนายที่สำนักงานมาเลี่ยมพระเหมือนกัน
ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่
เฮียต๋อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อย
ช่องยายน้อยพารวยเด้อค่ะ
ผมไม่มีเลขไม่มีอะไรให้นะหลวงพ่อเจริญให้หวยแม่นต้องไปหาหลวงพ่อเจริญ
ใช่ไหมคะ
หลวงพ่อเจริญให้2829 9899 เลขออก92
เหรอ โอ้ต้องให้เฮียต๋อยพาไปแนะนำตัวแล้วเนี่ย
ครับ
ใครสนใจพระเครื่อง อยากเช่าอยากฝากก็ติดต่อเฮียต๋อยได้เด้อ ร้านเฮียต๋อยอยู่เขาเรียกอะไรตลาดโพสีไหมเฮียต๋อยแถวนี้เนาะ
ครับ ครับตลาดโพสีครับเขาเรียกสวนพระเครื่องอุดรธานีครับ
ศูนย์พระเครื่องอุดรธานีเด้อค่ะ
ครับตลาดโพสี
เฮียต๋อยกำลังให้บริการลูกค้าอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวท้ายคลิปเราค่อยมาสัมภาษณ์เฮียต๋อยให้เฮียต๋อยฝากร้าน
ลง
เด้อค่ะ เฮียต๋อยบริการดีเด้อค่ะพระเครื่องเฮียต๋อยนี่ยืนยันการันตีได้พระแท้
ยังไม่หาก็ได้ค่ะ หนูรอ
ก็เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่าง
ลูกค้าเฮียต๋อยมีทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชาย
อันไหน
ค่ะพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อพี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย
อ๋อนี่หลวงพ่ออินวัดจุฬามณี นี่ที่ผมทำ ถวายหลวงพ่อ
มือนี่พามาชม
ถวายหลวงพ่อเวสสุวรรณ
ศูนย์พระเครื่องจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะ
ก็ผม
ศูนย์พระเครื่องจังหวัดอุดรธานี
เป็นคนเปิดจองว่าพระอะไรอยู่ที่นี่หมด
อันนี้จะเป็นร้านใหญ่ที่สุดในศูนย์นี้เด้อค่ะ
ก็พระทั้งหมดอยู่ กับผมหมด แล้วโอนเงินให้นายกตู่ก็เป็นล้านๆก็อยู่ที่นี่นะ
ศูนย์พระเครื่องจังหวัดอุดรธานีตั้งอยู่ไส
เพราะว่าเทศบาลเขาวางไม่ได้ไง
ตั้งอยู่หลังตลาดโพสีเด้อค่ะพี่น้อง
ตามกฎหมายเทศบาลวางไม่ได้คือมันมีปัญหาเรื่องเขาเคยทำครั้งแรกตอนอายุ 3 ปีแล้วเสร็จแล้วก็มีปัญหาเรื่อง
หลังตลาดโพสี พิกัดใกล้ที่สุดก็จะมีตลาดโพสี
ว่ามันเป็น
แถวนี้เขาเรียกฮวงซุยใช่ไหมคะ
วางไม่ได้ เทศบาล
เขาเรียกป่าช้าจีนหรือว่า
แล้ว แถวนี้ผมก็สนิทกับเจ้าวัดอย่างเงี้ยเขาก็เลย
ป่าช้าจีน ติดกำแพง
แถวนี้เขาทำห้องเนี้ยเขาก็ให้ผม
ติดกำแพงปราสาทจีนเด้อค่ะ
เทศบาลสามารถศึกษาได้เลย
แล้วก็ มันจะมีโรงพยาบาลศูนย์อุดร
เขาก็ให้ผมสามห้อง เลย
แล้วก็จะมีวัดโพธิสมพรเด้อค่ะ
เพราะตรงนี้ 50 ห้องใช่ไหมห้องที่ 1ถึงห้อง 30เขาให้โควต้า
เอาง่ายๆคุณมาป่าช้าจีน
ห้องที่ 31ถึง 34 เขาให้โควต้า
แล้วก็มาตลาดโพสีเด้อค่ะ
สำเร็จ
หรือปักหมุดเลยศูนย์พระเครื่อง
แล้วห้องที่ 41ถึงห้องที่ 40ให้โควต้าสท
จังหวัดอุดรธานี
สทเป็นเจ้าของคนห้อง
ร้าน
แต่เขาบอกว่าเขาคุยกับนายกให้ผม 5 ห้อง
843 อมูเลตเด้อค่ะ ชื่อเพิ่นกะม่วนม่วนเด้อค่ะพี่น้อง
แต่นี้ ถึงเวลาจริงๆเขาให้ผม3อีก2 ห้องของสท 2สทเขาจะขอเช่า
เฮียตอยนี่ เว้าอีสานกะบ่เป็นดอกเฮียตอยนี่
อันนี้มันก็ได้มาจาก วัดจุฬามณีเหมือนกัน
เด้
ครับ
อค่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อชมเอาเด้อท่านใดสนใจพระเครื่อง
แดง จุฬามณีแพงทุกรุ่น แพงทุกรุ่นจุฬามณี
ท่านใดสนใจพระเครื่อง
แพงทุกรุ่น
ติดต่อร้านเฮียต๋อยโดยตรงเลยเด้อค่ะ
โคตรเหลง ความหมายเป็นภาษาไทยแปลว่าปลอดภัย
ร้านเฮียต๋อยโดยตรงเลย มีบริการส่ง ปลายทางเด้อค่ะ
อันนี้อะไรเย็บไข่เนาะ
ไว้ใจได้
เย็บไข่ผูกพาน ผูกพานหน้าเกี้ยวหน้าเกี้ยวนี่
ไว้ใจได้ค่ะ
แบบนี้
บ่สั่นบ่กล้ามาทายถ้ำค่ะพี่น้อง
อันนี้กรอบสำเร็จ มันเป็นกรอบสำเร็จ
เพราะว่าเราลงช่อง YouTube นี่
ผมไม่แนะนำให้ใส่เพราะว่าใส่ไปมันไม่สวยใส่ไปมันจะดำมันจะลอกมันจะเริ่มลอกปูปูปูเริ่มลอก
ออกอากาศนี่ดูได้ไปทั่วประเทศเด้อค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นวัน
ถ้าเรามีเงินเราเลี่ยมเงินดีกว่า
ไว้ใจได้ร้านเฮียต๋อย
เลี่ยมเงินเลี่ยมเงินสด
ยายหน่อยก็เว้าไทยบ่ค่อยคล่องดอกค่ะพี่น้องให้ยายหน่อยเว้าลาวซะเนาะ
เลี่ยมเงินธรรมดาเราเลี่ยมลอก แต่เมื่อวานนี้ลูกค้า ต่างประเทศมาเนี่ยเขาก็เลยเอาอันนี้ไป
<laughs> ยายหน่อยคนอุดร พูดไทยไม่ค่อยคล่องนะฉันเว้าแต่ลาวอีสานเด้อค่ะ
ก็แล้วแต่เขาจะเอาเหนียวเอาอะไรก็แล้วแต่
ยายหน่อยเว้าแต่ภาษาอีสานคล่อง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 
บางที อย่างผู้หญิงไปเขาจะ พวกมหาเสน่ห์อะไรพวกนี้
ไว้เราไว้สัมภาษณ์เฮียต๋อยท้ายคลิปเด้อค่ะพี่น้องเฮียต๋อยกำลังให้บริการลูกค้าอยู่
ที่คนชอบไม่ชอบจะอะไร ไอเนี้ยแทงเฉยๆแต่มันใช้ไม่นานมันจะลอก
ผู้หญิงก็สนใจพระเครื่องเด้อค่ะพี่น้อง
แต่นี่คือชุบ นี่คือชุบ
ผู้หญิงก็สนใจพระเครื่องได้
คือเข้ามา อันนี้เนาะ
ใช่อันนี้ถ้าเราพกเราก็ถ้าจะเอาแบบ
เพอผู้หญิงนี่สนใจหลายกว่าผู้ชายอีกเด้อค่ะ
อยู่ไกล
เมื่อวานนี้ป่าไม้มาเดินดูพระเขายังเลย เขามาซื้อของไปเป็นของฝากให้ด้วย ของฝากให้เจ้าให้นาย ไอเนี่ยตอนนี้เหรียญพวกนี้ก็อยู่กับผมหมดนะ ตอนนี้ผมโอนเงินให้นายกตุ่มส่วนตัวเพราะว่าเพิ่งมีคนสร้างเนาะ
อืม ค่ะค่ะ
ส่วนก็จะไปซื้อเครื่อง ปัจจุบัน 25,000
โอ้ย
ต่อ1เหรียญ
แล้วอันเนี้ยปล่อยบูชาเท่าไหร่คะ
อันนี้ มันจะเป็นเนื้อชนวนลมดำ
ค่ะ
ราคาปัจจุบันใน เฟซในกลุ่มที่ซื้อขายกันตอนนี้อยู่ 750-800 บาท
อืม
แต่ถ้าประมูลก็จะอยู่ประมาณ 700 750 มันจะมี3เนื้อ อันนี้เพิ่งมาสดๆร้อนๆ คือหลวงพ่อหยิบเนี่ยไม่มีขาดทุน มีแต่ขึ้น เพราะไม่มีเซียนพระเข้าไปสร้าง
อืม
และนั้นอาจจะได้เลขสวยเพราะนั้นเขาให้ลุ้นเลขเอา
อืม
นั่นให้ลุ้นเลข
อันนี้คืออะไรคือของ
อันนี้เป็นทองแดงผิวไฟ
อันนี้จะองค์ใหญ่
แต่ถ้าเหรียญกันชงจะมีพิมพ์เล็กด้วยกันชงเพิ่งเปิดจอง
อันนี้62อันนี้สร้าง62สั่งจากวัดโดยตรงเหรอคะ
อะไรนะครับ
สั่งจากวัดโดยตรงเหรอคะ
ใช่ คือพวกนี้เราก็จองราคาวัดเราก็จองเข้าคิวจองออนไลน์จองอะไรนี่แหละ
อ๋อ
แต่อยู่ที่วัดไม่มีพวกนี้สร้างตามจอง
อ๋อ
อันนี้เป็นเนื้อไอ้ทองทิพย์ เนื้อทองทิพย์
อืม
ตอนนี้เขายกชุด3องค์เนี่ยอยู่ในเฟซยกชุดกันอยู่ 2,000 ถ้วน
อืม
ยกชุดถ้าซื้อยกชุดแบบไม่เปิดซองเพราะในซองนี้มันมีเลขบางทีอาจจะได้เลขสวยอาจจะได้เลขตัวเดียวหรืออาจจะได้เลข2ตัว สร้างอย่างละ
เออ
40,000 เหรียญ
คำว่าเลขสวยนี่คือยังไงอะ
คนไทยอ่ะเขาเล่นเลขเลข1เลข8เลข9เลข168คนจีนเน้น
อ่าใช่ใช่ 1168
168บางคนก็อยากได้เลขวันเกิดเลขเกิดวันที่5ก็อยากได้เลข5อยากเกิดวันที่เท่าไหร่ก็อยากได้คือมันเลขสวยบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากได้เลข9 9 9อะไรก็ได้ที่อยู่ข้างหน้าก็คือ 9หน้า
อ๋อ
91 92 93 94 95อย่างเงี้ยบางทีก็อยากได้99
ค่ะ
9 บวก9เป็น18
ค่ะ
8บวก1รวมกันเป็น9
อ๋อ
อย่างเงี้ย คือยังไงเขาก็เป็นเล่นเลข
พ่ออ้อนจองพาของ หลวงพ่อสุริยันอันเนี้ยพระนาคเกี้ยวของหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นอ่ะ
อือฮึ อืม
เขาบอกว่าถ้าสุ่มแล้วเจอ 186
ขออนุญาตค่ะ
จะได้เนื้อ
168
เออ168 168มันจะได้เนื้อทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
อ่าฮะ ก็มันมีแค่องค์เดียว
อ๋อ
มีแค่องค์เดียวเพราะว่าไอ้รุ่นที่ผมสร้างเนี่ยถ้ามี 168มาผมซื้อคืนอ่ะ
ใครสนใจก็เชิญเด้อค่ะ เฮียต๋อยได้อธิบายไปแล้วเด้อ
มีเลขตัวเดียว 189กับ 168 ผมซื้อคืน
เดี๋ยวเราค่อยมาสัมภาษณ์เฮียต๋อย
อืม
แต่ส่วนมากเขาได้เขาไม่ขายคืนหรอก
ใช่
ไม่ขายคืน ไม่ขายคืน อันนี้หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณี
อ๋อ
นี่
ค่ะ
ทั้งลังคืออันเดียวนี้เลยใช่ไหมคะ
สามเนื้อ ผมไม่จองเนื้อพิเศษเพราะถ้า เทียบอัตราการกำไรแล้วจองเนื้อเงิน 2,500 ตอนนี้ก็อยู่ 3,500 เพิ่งบวกแค่1,000 เดียว ใช่ไหม
อืม
พูดถึงอัตราส่วนการกำไรผมทำธุรกิจไงไอเนี้ยจองเนื้อล่างจอง300 บาทแล้วก็จองไป3ลัง
ค่ะ
3ลังก็30,000 30,000 30,000ก็90,000แต่ราคาปัจจุบันมันก็700
โอ้โห
ราคาปัจจุบันก็700มันก็บวกไป100 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะใช่ไหมล่ะ
แล้วอาจารย์ลิงขอนแก่นไปเคย
ไอ้ลิงเนี่ยมัน ดูแลเรื่องสาย
หลวงปู่มหาศิลา
หลวงปู่ศิลา มันก็เป็นเด็กที่เติบโตตั้งหลักได้กับหลวงปู่ศิลา ก็คือเป็นสายตรงเป็นอะไรนั่นแหละเป็นสายอื่นเขาก็ขายไม่เป็นเขาก็หลวงปู่ศิลานั่นแหละก็ร่ำรวยมาจากสายหลวงปู่ศิลาแต่หลวงปู่ศิลากับหลวงพ่อพัดก็เหมือนพระแฟชั่น มีขึ้นมีลงมีพีคมีอะไรพวกเนี้ยเวลที่มาปุ๊บก็ไม่มีราคานี่ผมพูดตรง
อุ้ยขอบคุณค่ะหนู จะได้มีความรู้
พูดตรงอาจารย์สุริยาเนี่ยกับผมก็สนิทกันเลยนี่ผมไม่รู้จักกับเพื่อนเป็น10
เวลาหนู
ปี
อ๋อ
ผมไม่รู้หรอกว่าเพื่อนเป็นใครรู้แต่ว่าเพื่อนหล่อจะมานั่งกอดโคงกอดเข่าคุยอาจารย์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 หน้าตาเหมือนปอทฤษฎีเลย ตอนแรกว่าอาจารย์ให้ปอทฤษฎีมั้งมานั่งหัวเราะขำกันอยู่
อืม
เป็นเหมือนดารา10 กว่าปีที่แล้วเนี่ย
แล้ว
ปัจจุบันเนี่ยไปดูเขาเนี่ยยังเหมือนปอทฤษฎีเลย
เราดูยังไงคะว่าแท้ไม่แท้ เออมันอย่างเงี้ย ว่าใช่
แท้ไม่แท้ ถ้าปลอมงานจะหยาบอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเวลาเขาปลอมเขาไม่ไปปลอมโรงงานเก็บเอง
แต่บางรุ่นเราก็ไปบูชาที่วัดมา
ก็ที่แท้ที่วัดมันก็ส่วนมากมันก็แท้เนี่ย อันนี้ไปเหรียญนี่หลวงปู่บุญหนาออก หลวงปู่บุญหนาไม่ใช่หลวงปู่ผ่าน
อืมใช่
สร้างทีหลังไม่ทันหลวงปู่ผ่านเพราะสร้างมาเสร็จไปให้หลวงปู่บุญหนาเสกไป20,000มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ เป็นผ่านตลอดรุ่น
แล้วแต่พี่อ่ะบีบไปเลย
อ๋องั้นถ้ากูตีกูก็ตี เตี้ยมง่ายๆก็100อันนี้ก็ 120ก็เป็น
ครับ
ก็เอาราคามิตรภาพนั่นแหละ
ไอ้ก็ราคาหน้าร้านเนี่ย นี่เขาก็ทำอยู่บ้านพอดีเขาเป็นเจ้าของห้องผมมาให้เขาโอนห้อง
ครับ
อ่านถือไปอย่างนี้แล้วไง
ครับได้ครับ
โอเค
ทั้งหมดที่ผมพี่
สุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อค่ะ
ครับเดี๋ยวคิดตังค์พี่เขาไปเรียบร้อยเลย 680
ครับผม180
ไว้สัมภาษณ์เฮียต๋อยใหม่เด้อค่ะเฮียต๋อยเพิ่นกำลังยุ่งให้บริการลูกค้าอยู่ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมยายน้อยพารวย
ทั้งหมดสององค์นะครับ เป็นเนื้อผงองค์หนึ่งแล้ว
ฝาก
อันนี้เม็ดยา
ก็โลหะห้า
กดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ
ของ นี่เม็ดยาหลวงปู่หง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเด้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
เม็ดยาหลวงปู่อะไร
สวัสดีค่ะ